สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณครับ วันนี้เรามาเจาะเวลาข้ามไปสุดสัปดาห์นะครับ วันหยุดยาวของคุณผู้ชมลักษณะอากาศที่แปรปรวน จนอาจจะดูไม่น่าไว้วางใจในช่วงนี้อีก 3 วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ จากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว3ครับฟ้าไทยล่าสุดเกือบจะ 5 โมงเย็นตอนนี้ครับยังคงปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่บริเวณที่ตรวจพบกลุ่มฝนนั้นมีอยู่บ้างแล้วในบริเวณเพชรบูรณ์ชัยภูมินครราชสีมาชลบุรีและระยองนะครับตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาเข้าสู่โหมดของฝนลดลงเรื่อยๆในประเทศไทยครับเพราะว่าตัวแปรสภาพอากาศเหลือเพียงตัวการเดียวนั่นก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมในภาคอีสานกลางและตะวันออกนะครับเมื่อไม่มีตัวแปรอะไรมายุ่งในให้เกิดการแปรปรวนของสภาพอากาศในช่วงบ่ายถึงค่ำจึงยังคงมีฝนได้บ้างแต่ไม่แรงนะครับและแนวโน้มฝนเดินหน้าลดลงเรื่อยๆส่วนความร้อนจะกลับเข้ามาครับทำให้ 3 เมษายนยอมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว L นะครับจะปรากฏปกคลุมอยู่ในประเทศไทยตอนบนการมาของหย่อมความร้อนนี้ก็คือการเริ่มต้นลักษณะอากาศเด่นอีกแบบที่คุณผู้ชมจะได้เจอตลอดช่วง 3 วันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์นี้ก็คืออากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับมาดูกันครับคนที่เจอกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดแน่ๆก็คือคนที่อยู่ในภาคเหนือกับภาคกลางนะครับ 35-40 องศาครับคนอื่นร้อนลงมาครับแต่ก็เจอกันอยู่ในเกณฑ์ 38-39 องศาเช่นกันยกเว้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับอากาศสบายๆที่สุดแต่มีฝนได้ตอนล่างๆ 10% ของพื้นที่ครับเห็นให้ว่าความเสี่ยงฝนแทบจะไม่มีในทุกภาคนะครับหยุดยาว 4-6 เมษายนนี้ไม่ต้องใช้ร่มกันฝนนะครับแต่เอามากางแดดกันความร้อนตอนกลางวันได้นะครับสำหรับพื้นที่ที่เจอกับอากาศร้อนจัดแน่ๆในภาคเหนือก็คือแม่ฮ่องสอนลำปางตากและลำพูนนะครับช่วงเวลานี้ใกล้ 40 องศาอยู่แล้วช่วง 3 วันหยุดยาวข้างหน้าคาดว่าจะร้อนถึง 40-41 องศาทีเดียวครับส่วนใครขึ้นเหนือหรืออยู่ในภาคเหนือก็มีข่าวดีนะครับช่วงสูงสุดปัญหาหมอกควันไฟภาคเหนือได้ผ่านไปแล้ว 3 วันหยุดยาวนี้จึงไม่เจอปัญหามลพิษทางอากาศเล่นงานแน่นะครับยกเว้นในบริเวณตากกับแม่ฮ่องสอนยังต้องจับตาเป็นพิเศษครับส่วนพื้นที่หลบร้อนในช่วง 3 วันหยุดยาวข้างหน้าภาคเหนือยังแนะนำให้ไปที่อำเภอปางมะผ้าและปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับและที่อำเภอเวียงแหงเชียงดาวชัยปราการและฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับส่วนอีกบริเวณก็คือปากช่องเขาเขียวเขาใหญ่ตอนเช้าจะมีอากาศสบายๆเหมือนภาคเหนือนะครับแล้วก็ข้ามมาที่ชายทะเลภาคตะวันออกชลบุรีถึงจันทบุรีและชายทะเลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดครับสำหรับข้อควรระวังเพื่อการวางแผนทำกิจกรรมวันหยุดยาวนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดดื่มน้ำมากๆ 6-8 แก้วต่อวันนะครับแต่อย่าดื่มแอลกอฮอล์และควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งในตอนกลางวันเป็นเวลานานๆด้วยนะครับ กลับมาที่ช่วงเวลาปัจจุบันบ้างนะครับอากาศจากนี้เป็นดังต่อไปนี้ครับ พรุ่งนี้นะครับจับตาคลื่นกระแสลมตอนตกจะเคลื่อนเข้ามาในตอนบนสุดของภาคเหนือทำให้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและเพชรบูรณ์มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเล่นงานนะครับภาคอื่นๆยังมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้บ้าง 10-20% ของพื้นที่ส่วนความร้อนภาคเหนือมากสุดนะครับ39 องศาภาคอื่นๆ 37-38 องศาภาคใต้ฝนมากสุดครับอยู่ทางระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ 30% ของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยมีฝนได้บ้างทางตอนล่างแต่คลื่นลมสงบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่คือการติดตาม TV 360 องศารู้มากกว่าข่าวพยากรณ์นะครับช่วงต่อไปรอบวันทันข่าวสวัสดีครับ